สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ผมเอา WZ หนึ่งสามสอง มารีวิวให้ชมกันนะครับ เราเดินทางมาถึง tier แปด ของ แอล ที ของรถจีนแล้วนะครับ เป็นรถเบาของจีนนะ tier แปดนะฮะ WZ หนึ่งสามสอง นะครับ ก็ ปืนแน่นอนว่าต้องดีขึ้นแน่นอน แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็จะมีพลรถอยู่สี่คนนะ มีผู้การ มีพลปืน พลขับ แล้วก็พลบรรจุนะ แล้วก็ทุกคนของผมก็จะมีพี่น้องร่วมรบ มีพลางกันด้วยนะฮะ มีพลางกันเต็มนะครับ ทุกทุก สามคนนะครับ ส่วนคนสุดท้ายที่เป็นพลบรรจุเนี่ยพลาง เก้าสิบหก นะ ก็คือก็คือเต็มนั่นแหละนะ เกือบเกือบเต็มนะ เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ก็พลางอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบห้าจุดหนึ่งห้า นะครับ ก็ถือว่าสูงเอาการเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของปืนนะครับ มาดูในส่วนของปืนกันนะ ปืนเป็นปืน top ปืน tier เก้านะ ปืน tier เก้า ปืนจะมีทั้งหมดสามกระบอก ปืนสต็อกนะ แล้วก็ปืน สิบ มิล เป็นปืนรอง top นะ แล้วก็ขึ้นมา up ป้อม แล้วก็เป็นปืน top เป็นปืน tier เก้านะครับ ก็มาดูที่ปืน top กันเลยดีกว่านะครับปืน top จะมีขนาด หนึ่งร้อย มิลนะ หกสิบขีดหนึ่งร้อย ที เอ นะครับ มีการเจาะเกราะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เป็นลูก เอ พี นะครับ ลูก เอ พี เป็นลูกมาตรฐาน ส่วนลูกทองจะเป็นลูก เอ พี ซี อาร์ นะครับ เจาะเกราะขึ้นไปถึง สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มีความเร็วของกระสุนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาทีนะ ก็โอเค แล้วก็ damage เฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เลยทีเดียวนะ ก็ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะสำหรับ แอล ที นะ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะ ลูก เอช อี ครับ ก็เจาะเกราะ ห้าสิบ นะครับ damage เฉลี่ย สามร้อยสามสิบ เท่านั้นนะครับ อ่า เจาะเกราะเนี่ย ห้าสิบ เท่านั้นนะ damage มันดูดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ มันขึ้นอยู่กับว่าเจาะเกราะเข้าหรือก็หรือว่าไม่เข้านะครับ โดยมาตรฐานเนี่ยใช้เวลาการโหลดอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นะ ก็ถือว่าโหลดค่อนข้างเร็วนะ กับ damage ที่ได้ สองร้อยห้าสิบ นะ โหลดค่อนข้างเร็ว ตอนนี้เนี่ยผมใส่โหลดเร็วลงไปด้วยนะ ก็ นี่นะครับ โหลดเร็วที่ผมใส่ลงไปนะครับ ก็โหลดอยู่ที่ หกจุดสาม นะ หกจุดสาม วินาทีได้ damage ต่อนัดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ การเบี่ยงเบนกระสุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ โดยพื้นฐานอยู่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ก็กลางๆ ตอนนี้ผมมีของใส่ไปก็เหลือ ศูนย์จุดสามหก นะครับเวลาเล็ง สองจุดสาม ของผมก็เหลือ สองจุดศูนย์หก นะ ในส่วนของปืนเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี อัพ อุปกรณ์ใส่อุปกรณ์ให้มัน แล้วก็มีพลรถ มี skill มีอะไรให้มันก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่ามุมกดจะอยู่ที่ลบห้าเท่านั้นนะครับ แล้วก็มุมเงยอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใส่ให้มัน สาม อย่าง ชิ้นแรกครับ ก็จะเป็นกล้องเคลือบผิวเลนส์ ใส่ให้ในช่องแรกก็จะได้โบนัสลงไปด้วยก็จะเป็น บวก ระยะการมองขึ้นมาถึง สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ในชิ้นที่สองผมก็ใส่ตัวปรับเสถียรแนวตั้งนะครับ ก็ ไปใส่อย่างอื่นก็ได้นะพัดลมก็ได้นะแต่ว่าผมเลือกที่จะใส่ตัวปรับเสถียรแนวตั้งนะคุมเป้าให้มัน เล็กๆหน่อยนะครับแล้วก็ชิ้นที่ขาดไม่ได้ชิ้นที่สามก็จะเป็นโหลดเร็วแน่นอนนะครับ คันนี้มี เอช พี อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็มีเกราะด้านหน้าของตัวถังรถเนี่ยห้าสิบเท่านั้นนะครับแล้วก็ป้อมด้านหน้าก็ห้าสิบห้านะครับแต่ว่ามันก็รีลีกลมๆนะมันก็อาจจะฉลับบ้างนะฮะบ้างนะใช้คำว่าบ้าง มีแรงม้าอยู่ที่เจ็ดร้อยแรงม้านะครับกำลังจำเพาะ ยี่สิบแปดจุดสามสาม ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับความเร็วสูงสุดวิ่งอยู่ที่หกสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ถอยหลังอยู่ที่ยี่สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงเรื่องความคล่องตัวเนี่ยไม่ต้องห่วงครับคือมันเร็วอ่ามันเลี้ยวรถเร็วนะครับเพราะว่ามีการหมุนตัวรถอยู่ที่ หกสิบหกจุดสอง องศาต่อวินาทีแล้วก็ป้อมเนี่ยหมุนอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสี่เจ็ด องศาต่อวินาทีซึ่งมันคล่องตัวมากๆและความเร็วก็อยู่ในขั้นดีเลยนะครับคือวิ่งถึง หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็กำลังจำเพาะดีด้วยนะความเร็วความคล่องตัวเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็การพลางตัวเนี่ยดีด้วยนะฮะก็คือ สามสิบห้า อย่างที่บอกไประยะการมองนะตอนนี้ผมมองอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ผมใส่อาหารไปด้วยนะจะเป็นเสบียงสนามรุ่นปรับปรุงนะครับก็ทำให้มันมองได้โหดขึ้นนะครับก็มอง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็พลางดีด้วยข้อเสียของมันมีสองอย่างที่ผมนึกออกก็คือ มุมกดนะครับที่ได้ลบห้าแล้วก็ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าตัวใหญ่เนี่ย จะไม่ใช่ปัญหาเลยถ้ามันยังไม่ปรากฏตัวแต่ถ้ามันปรากฏตัวเนี่ยก็จะโดนโดนยิงง่ายหน่อยนะครับก็ต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะแล้วก็แน่นอนนะวันนี้มีเกมมาฝากสองเกมเหมือนเดิมฮะเดี๋ยวไปชมกันว่า มาถึง tier แปดแล้วเนี่ย WZ หนึ่งสามสอง เนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนแล้วก็เจ๋งแค่ไหนเจาะเกราะขนาดนี้ปืนขนาดนี้เจ๋งแค่ไหนไปชมกันครับ ในเกมแรกนะผมเข้ามาอยู่ในห้อง tier แปดล้วนๆนะครับอยู่ใน map โอ๊กนะครับเกิดทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือมีจอนกันข้างละหนึ่งคันแล้วก็มี แอล ที ข้างละสองคันนะครับผมก็ มา spot ให้เพื่อนนะฮะโดยที่เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ก็ต้องหาต้นไม้หาพุ่มไม้อ่ะแล้วก็เขาก็วิ่งเข้ามาทั้งสองคันเลยฮะคันแรกที่โผล่ขึ้นมาจะเป็นแบทแชทสิบสองทีครับ ซัดเข้าไปหนึ่งนัดไม่โดนฮะ โดนดินเข้าไปเต็มๆฮะ แล้วก็คันที่สองที่ตามมาก็จะเป็น แอล ที สี่สามสอง แล้วก็มากับ Alpine Tiger แต่ว่าคันตรงนี้ครับแหม่ ซัดหัวเข้าไป สองร้อยหกสิบเจ็ด นะ นัดหนึ่งนี่หนักๆอยู่นะ ตอนนี้ผมต้องหาที่กำบังนะครับ เพราะว่า เขามาโฉบอยู่ข้างหน้า แล้วก็ตรงนี้ครับ ดับเบิลยู แซด นั่นแหละฮะ Alpine Tiger ครับ ยัดตูดเข้าไปครับ สองร้อยเจ็ดสิบหก นะ คือ ดี พี เอ็ม มันดีด้วยนะ เออ ดี พี เอ็ม ดีมากๆนะคันนี้ แล้วก็เรียบร้อยครับ แบทแชท สิบสอง ทีไปแล้วครับ มาไวไปไวครับ แต่ว่า Alpine Tiger นี่เขาเข้ามาแปะตรงเนินล่างได้อยู่นะ ก็ แล้วก็ยังมี แอล ที สี่สามสอง ตรงตรง last spot อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นมา spot ตรงนี้ให้เพื่อนด้านหลังได้เห็นว่าบนเขามีใครอยู่บ้างนะฮะ อ่ะเห็นแล้วฮะ ที เจ็ดเจ็ด ครับ หนึ่งคันครับ แล้วก็ Tiger ทู ครับ อยู่ทางซ้ายมือฮะ แล้วก็ แอล ที สี่สามสอง นี่ครับ ซัดเข้าไป สองร้อยสามสิบ ครับ เขาสวนกลับมา ผมโดนไป หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะฮะ เออ สี่สามสอง นี่ถือว่า damage ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าผมหนักกว่า แต่ว่า ผมจะโหลดช้ากว่าเขานะ เพราะว่า damage มันมันแรงต่อนัด มันแรงกว่า อ่า มีเพื่อนยิงให้นะครับสำหรับ แอล ที สี่สามสอง แล้วก็เรียบร้อยไป โอเคครับ ก็ข้างเขาไม่เหลือ แอล ที แล้วนะฮะ ก็จะเหลือเป็น Alpine Tiger ที่เข้ามาแปะ แล้วก็ Tiger ทู ด้วยนะครับ ผมจะ เติมขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อที่จะคอสเข้าไปยิงท้าย ทั้ง Alpine Tiger นะ อ้าว ผมเห็น Progetto ห้าสิบสี่ แล้วก็ Louver นะ สองคันเลยนะ ตรงหิน แล้วก็เนี่ยฮะ Alpine Tiger หนึ่งนัดเข้าไปครับสองร้อยสี่สิบสี่
敌方装甲被击中，
ครับ เขาก็หันมาหาผมเหมือนกันนะ
解除锁定，许可参与。
แต่ว่าเขายิงไม่โดนนะเมื่อกี้ Tiger ทู ครับ พยายามจะออกมา นั่นแหละฮะ
我们未能穿透他们的装甲。
เขาโผล่แต่หัวนะ ก็ยิงยากหน่อยนะ ผมเข้าไปหลบอีกทีครับ ก็เป็นการ spot ไว้ด้วยนะ คือคันนี้มันไม่ได้แบบมาแนวแบบ spot จ๋าขนาดนั้นนะ มันแบบเน้นยิงนะ หาพื้นที่ยิง หาที่กำบังได้ดีมากๆเลยนะครับ เนินก็ได้นะ เป็นเนินก็ได้นะ ผมออกมายิงใหม่ครับ ต้องเน้นยิงนะ เพราะว่าปืนมันค่อนข้างดีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มีลูเวอร์กับโปเกโต้ห้าสิบสี่ครับ อยู่หลังเนิน ลุกคืบครับ สกอร์ดูดีครับ ห้าต่อสอง นะฮะ ไกลๆเป็น จี เอส โอ อาร์ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ
解除锁定。
เล็งสักนิดแล้วก็หนึ่งนัดเข้าไป สองร้อยเจ็ดสิบสี่นะ
装甲受损，目标已完成。
damage ดีมากครับ ตอนนัดดีมากๆ
目标消失，
แล้วก็เรียบร้อยครับเพื่อนเก็บไปครับ
寻找下一个目标。
ลุกขึ้นขึ้นไปครับด้านหน้าน่าจะมี ที ดี อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าขวามือมีแน่นอนนะเพราะว่าเห็นอยู่ ขึ้นตรงนี้ครับขึ้นมายิงตรงนี้ได้ โปเกโต้ห้าสิบสี่นะครับสองร้อยหนึ่งนะเจาะหัวเข้าไปเมื่อกี้ สองร้อยหนึ่งนะครับ เพื่อนบอกให้ถอยนะผมไม่ถอยนะเพราะว่าตรงนี้ผมเล่นได้นะเป็นมันเป็นเนินที่แบบพอดีเลยนะคือโผล่หัวไปแค่นิดเดียวก็ยิงได้แล้วนะ แบบนี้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  รู้ว่ายิงยากนะอันนี้ยิงง่ายกว่า นั่นแหละครับสองร้อยสามสิบห้าแล้วเขายิงกลับมาก็ ยิงไม่โดนเพราะว่าหัวผมโผล่แค่นิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆ อ่าด้านด้านหลังนะมี ที เจ็ดเจ็ด อยู่คันหนึ่งนะครับ ผมอ้อมไปยิงสักหน่อย ยิงไม่ได้ก็กลับมายิงตรงนี้ที่เดิมเพราะว่าตรงนี้ก็มุมตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แม่นัดนี้เด้งนะ เร่งนิดนึงนะจะดีมากๆเลย ได้ชี้เป้าไปด้วยนะไปในตัวเลย ขึ้นมาใหม่ครับลบห้ามุมกดลบห้าก็เล่นได้อยู่นะ เล็งหัวครับ ไม่เข้านะเจาะเกราะไม่เข้านะ ลูเวอร์ครับ เห็นเพจหน้าอยู่นะฮะก็ เล็งเหนาะเหนาะแล้วก็ซัดเข้าไปสองร้อยหกสิบห้าแล้วก็เอาไฟติดนะนึกว่าจะไม่ติดซะแล้วนะก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า ต่างคนก็ต่างลุมกันอยู่ตอนนี้ตรงนี้ครับ ที เจ็ดเจ็ด ครับ กำลังวิ่งอยู่ก็ซัดเข้าไปครับสองร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะ damage ดีมากครับตอนนั้นดีมากมากเลยนะฮะ ซัดหัวเข้าไปอีกครับสองร้อยสามสิบเจ็ดครับเท่าเดิมเลย เหลืออีกสองคันสุดท้ายครับ ไอ เอส สาม กับ ไอ เอส สาม เอ นะ เนี่ยมันเร็วและคล่องตัวนะ damage ตอนนั้นดีเหลือแค่มุมกดแค่นั้นเองนะครับเหลือคันสุดท้ายครับ ไอ เอส สาม นะ มุมกดอย่างเดียวครับแต่ว่าถ้าเราเล่นจนชำนาญก็ไม่ใช่ปัญหาครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับ สองร้อยห้าสิบเลยนะ รอโหลดแป๊บหนึ่งครับแล้วก็อัดไปที่ท้ายครับนั่นแหละฮะสามร้อยโอ้โหไฟไหม้ครับ ได้เรื่องนะได้เรื่อง อีกทีนึงเอาสองร้อยสี่สิบสามอ่ะ เรียบร้อยครับโอ้โห ยิงมันๆนะคันนี้นะฮะ นี่นะฮะคือสาเหตุที่ผมเอา แอล ที จีนมาเล่นนะเพราะว่าปืนมันยิงสะใจดีนะฮะมันแรงดีแล้วก็ใช้ได้ด้วยนะค่อนข้างที่จะคมนะเล็งเล็งให้มันหน่อยสักนิดหนึ่งก็โอเคแล้วนะในเกมนี้ก็ได้เลขหนึ่งมานะครับได้เงินมา เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับประสบการณ์ สามพันสี่ร้อยสิบสี่ นะครับได้ Confederate นะครับยิงไปหลายคันพอสมควรนะครับ ได้ damage มาทั้งหมด สามพันหกร้อยสิบเก้า นะครับไม่ได้ kill ใครแต่ว่าครับประสบการณ์ดิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ยิงไปทั้งหมด สิบแปด นัดเข้าเป้า สิบเจ็ด เจาะเกราะ สิบสี่ นะครับ damage รวม สามพันหกร้อย แล้วก็มี assist อีก เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ คือคันนี้มันมันมันเน้นยิงนะ เน้นยิงไม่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 ได้เน้นวิ่ง ไม่ได้เน้น passive อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็คือไปเล่นแนวหน้าแหละ หาที่กำบังดีๆ แล้วก็ spot ให้เพื่อนด้วย ยิงไปด้วยอะไรเงี้ย แต่ passive ได้ไหมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าถ้าโดนเห็นเนี่ยมันโดนยิงตายง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ไม่แนะนำให้ passive นะครับ หาที่เล่นที่มันเป็นกำบังเนี่ยจะดีกว่าประมาณนั้นนะฮะบัญชีพรีเมียมมาหักค่าซ่อมไป หนึ่งพันสามร้อย ค่ากระสุน ห้าหมื่นสี่พัน นะฮะยุทธปัจจัยไม่ได้ใช้ก็เหลือเงินมาใช้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับก็ โอเคนะคือคันนี้มันไม่ใช่รถพรีเมียมนะไม่ต้องไปหวังกับการเก็บเงินนะมันได้เงินมาเพราะว่ามันไม่ได้โดนยิงอะไรในเกมนี้มันก็โอเคนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพก็ได้เห็นแล้วนะเดี๋ยวไปชมอีกเกมนึงเกมที่สองว่ามันจะเป็นยังไงเชิญชมครับ ในเกมที่สองผมมาอยู่ใน map มูโรแวงกานะครับอยู่ในห้อง tier เก้า tier แปดนะครับมีจอนกันข้างละสามเลยทีเดียวนะแล้วก็มี แอล ที กันข้างละหนึ่งคันนะครับผมเกิดทางฝั่งเหนือผมออกมาเล่นทางซ้ายในป่านะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ ค่อยๆขึ้นไป spot นะครับ อีกข้างหนึ่งที่ แอล ที อีกข้างหนึ่งของเขาจะเป็น Bat Chat สิบสอง ทีนะครับแต่ว่าไปโผล่ทางนู้นแล้วนะฮะผมก็โอเคฮะ ก็ไม่มีใครมาเป็นเสี้ยนหนามแล้วตอนนี้ก็ยืน passive ตรงนี้ได้ครับ ยืน passive ตรงนี้เนี่ยคือ อ่าผมถ้าผมโดนเห็นเนี่ยผมสามารถถอยลงได้นะเพราะว่ามันจะมีเนินบังอยู่นะฮะแล้วก็วิ่งเข้าป่าอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับต้องวิ่งเข้าหาที่กำบังให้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 ไวที่สุดนะครับ ยืน spot ให้เพื่อนครับ ทีมผมนี่ก็เข้าป่ากัน แทบจะทั้งทีมนะเพราะว่าทางฝั่งขวาเนี่ย มี พี สี่สิบสี่ Pantera คันเดียวไปไปยันอยู่นะ แล้วตอนนี้ก็ยังเงียบไงเงียบมากๆนะไม่รู้เขาอยู่ตรงไหน เห็นแค่คันสองคันนะ ในป่าเนี่ยมีอยู่แค่คันเดียวนะ ทางขวาเริ่มมาครับแบทแชทมาโอ้โหทางขวาครับก็เททางขวาหมุนกัน เป็นนาฬิกาเลยตอนนี้ คือทีมผมเข้าป่านะทีมเขานี่เล่นทางลายหนึ่งลายสองนะครับ ตรงนี้มีบ้านบังนะผมยิงบ้านให้พัง เมื่อกี้ยิงไม่โดนบ้านนะมันมุดลงยิงบ้านก่อน นั่นแหละครับ เอาไฟติดครับ ไฟติดที่เพนเลยฮะ เพนเข้าป่าเลยฮะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบ หลุมลงไปนะ มันก็บังตัวรถได้อะไรได้นะครับ คือทางนั้นเนี่ย เทลายหนึ่งลายสองเลยฮะ ส่วนของผมเนี่ย ทีมผมเนี่ย มาเล่นในป่าครับ เดี๋ยวผมจะออกไปช่วยเขาสปอตด้านนอกนะครับ ชี้ด้านนอกให้นะ ออกจากป่าให้ เพราะว่าเขากำลังเทไป อ่ะ แต่เพื่อนเห็นแล้วนะฮะ ทีหก อี ห้า ครับ คันแรกครับ แสดงว่าตรงนี้เขาก็มีคนที่ยืนเดฟอยู่นะ ไม่รู้ว่ามีกี่คันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆย่องออกไปนะ ค่อยๆออกไปสปอตให้นะครับ มีพุ่มเล็กพุ่มน้อยเนี่ย ไปยืนได้นะ ยืนได้อยู่แต่ว่า พยายามอย่ายิงนะ น่าจะมีอีกนะ น่าจะมีอีก ยี่หก อี ห้า ครับ เห็นแต่หัวนะฮะ เพื่อนยิงเราก็ได้ชี้เป้าไปครับ สี่ร้อย ครับ เพื่อนเห็น ที สี่สี่ ด้านหลังนะ แล้วก็มี ที เก้าห้า ด้วยนะฮะ ก็หนาๆอยู่นะ ผมอยู่ตรงนี้ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ ก็มาตรงกลางดีกว่านะครับ เพราะว่าเขามาตรงกลางกัน เขาบุกมาถึง เขาบุกไลน์หนึ่งไลน์สองอ่ะ จะถึงฐานเราอยู่แล้วนะ ผมก็มาตรงกลางเพื่อมาชี้เป้าให้นะครับ แล้วก็ยิงได้ก็ยิง อ่ะ ผมเห็น ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตรงนั้นนะฮะ ชี้บอกเพื่อนนะครับ เนี่ยผมมายืนตรงนี้นะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะ Object เจ็ดศูนย์ห้า ครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับ สองร้อยห้าสิบเก้า ฮะ ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วิ่งผ่านนะ รอ รอ อ่ะ เนี่ย เห็นแล้ว แม่
未能穿透他们的装甲。
นัดนี้ยิงไม่เข้านะ แล้วก็ปรีเข้ามาเลยนะ อีกนัดหนึ่งครับ นั่นแหละครับ สองร้อยสี่สิบสอง ครับ ปรีเข้าไปอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ แน่นอนฮะ แล้วเรียบร้อยจริงๆครับ เพื่อนเก็บไปครับ ผมไม่ทันนะฮะ Object เจ็ดศูนย์ห้า ครับ พยายามจะออกมานะ แต่ผมสปอตอยู่นะฮะ ผมก็ยิงด้วยแหละ ยิงเลยฮะ มันเบี้ยวนะฮะ <laughs> มันก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะ มันก็มีเบี้ยวเบี้ยวอยู่นะ เออ เขาหันหน้าเข้ามาหาเลยนะ มีคนแคปครับ เอาออกไปแล้วนะฮะ อ่ามีคนวิ่งผ่านครับ Scorpion G ครับ หนึ่งนัดไปครับโอ้โห โดนนะแต่ว่าไม่ได้ damage นะฮะ อีกที โดนอีก แม่มากระดวงจริงนะ ปืนคู่พยายามจะวิ่งเข้ามาครับ ผมชี้เป้าให้เพื่อนนะฮะเพื่อนเพื่อนมีใครยิงยิงได้ไหม เขาอยู่หลังบ้านอยู่นะผมไปเก็บ Scorpion G ครับ Scorpion G เลือดเหลือน่าจะน้อยแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวไปเก็บ Scorpion G แล้วก็ไป reset ต่อครับ ตอนนี้ตามอยู่นะครับสี่ต่อแปดนะครับแต่ว่า พวกเราก็ยังอยู่ในป่ากันอยู่พอสมควรอ่ะตรงนี้มี Bat Chat ผมเห็นพอดีนะฮะแล้วก็เรียบร้อยนี่ครับ Scorpion G ครับ ยิงไปไม่โดนครับต่างคนต่างยิงไม่โดนนะฮะเขาเหลือเลือดอยู่หกร้อยนะก็โอเคครับ ยอมแลกสักทีหนึ่งได้อยู่นะได้อยู่ ขึ้นเลยครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับโดนมาสี่ร้อยผมยิงเข้าไปสองร้อยแปดสิบ ที่เหลือก็วนนะฮะ นั่นแหละฮะ สองร้อยหกสิบเอ็ดครับแล้วก็ใช้ความคล่องตัวครับ เรียบร้อยครับ ยอมโดนไปนัดหนึ่งก็ครึ่งหลอดเหมือนกันนะ เหลืออีกยี่สิบห้าวิครับผมต้องเข้าไป reset ฮะ ไม่รู้ว่าใคร cap อยู่นะแต่ว่าต้องเข้าไป reset ตอนนี้ก็โหลดเป็นลูกทองนะ ลูก เอ พี ซี อาร์ ผมจิ้มจะจิ้มบอกเพื่อนนะ ให้เพื่อนช่วย มองไปที่ฐานด้วยฮะเพราะว่าเหลืออีกห้าวิสี่วิอ่าเจอแล้วนะฮะ เอฟ วี สี่ สองศูนย์สอง ผมยิงไม่เข้านะแต่เพื่อนยังทันนะเพื่อนยังทันนะยัง reset ทันนะโชคดีอยู่นะฮะแล้วก็เรียบร้อยครับผมลาดไปครับ ก็ตีตื้นขึ้นมาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดครับแล้วก็ตรงนี้ครับ Object เจ็ดศูนย์ห้าครับเหมือนเดิมครับคันเดิมครับ เนี่ยถ้าวิ่งยิงเนี่ยเป้าใหญ่ๆก็ไม่โดนนะ ต้องใกล้ๆขนาดนี้นะแล้วก็นั่นแหละฮะเรียบร้อยครับลาดอีกเหมือนเดิมครับสามคิวครับ <laughs> สิบเอ็ด สิบเอ็ดเท่าแล้วฮะ สี่คันสุดท้ายครับจอนสามคันเลยนะแล้วก็ ที เก้าห้าคันหนึ่งนะครับ ก็เดฟมาแล้วก็ช่วย reset ฐานมาจนแบบโอ้โห ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่นะฮะคันนี้คล่องตัวอยู่นะเอาเรื่องมองดีพลางดีคล่องตัวดีนะปืนนี้ต้องเล็งนิดหนึ่งนะครับมาครับ ที เก้าห้า last spot อยู่ทางซ้ายเห็นสองคันเลยครับจอนตรงนี้ครับหนึ่งคันเข้าไปไม่โดนสักคันนะแม่ มันต้องรอเล็งจริงๆนะไอ้คันนี้นะ อ่ะได้ tag ด้วยครับ เอ็ม สี่สิบ ทับ เอ็ม สี่สิบสาม แล้วไฟไม่ติดด้วยซ้ำไปที่เดิมครับ นั่นแหละครับสี่คิวไปครับ อีกคันหนึ่งก็อยู่ตรงนั้นแต่อีกคันหนึ่งที่ยังไม่เห็นก็จะเป็น เอ็ม สี่สิบ ทับ เอ็ม สี่สิบสาม อีกคันหนึ่งนะฮะ เอ็ม ห้าสิบสาม อยู่ทางขวา เอ็ม ห้าสิบสาม ครับ ที่เดิมครับ เรียบร้อยครับลาดไปอ่ะเจอแล้วฮะ เอ็ม สี่สิบ ครับ เอ็ม สี่สิบสาม คันสุดท้ายเขายิงแล้วด้วยผมก็ลงไปลาดเหมือนเดิมครับ ลาดมาจนได้ดีนะหกคิวได้ Top Gun แน่นอน <laughs> แน่นอนนะคันสุดท้ายครับ ที เก้าสิบห้า ครับน่าจะอยู่ที่เดิมครับเพราะว่าเขาอืดๆช้าๆนะ แล้วก็น่าจะอยู่ในน้ำริมริมน้ำน้ำเลยนะเดี๋ยวผมจะฉีกออกซ้ายนะครับ พยายามจะเข้าทางด้านข้างนะครับเพราะว่าเดาว่าเขาน่าจะหันหันหน้ามาทางฐานของเขานะครับ เข้าด้านข้างดีที่สุด ลูกทองเหลืออยู่สองนัดเท่านั้นนะฮะ ลูก เอ พี ซี อาร์ นะ ยิง ที เก้าสิบห้า ลูกทองเจาะสองร้อยกว่าๆก็ไม่แน่ใจว่าจะยิง ยิงเข้านะถ้ายิงข้างๆยิงเข้าอยู่ ยิงยิงข้างหน้าก็ยิงยากหน่อย มาถึงตรงนี้ยังไม่เห็นนะครับโอ้โห เขาอยู่ อยู่ตรงไหน โอ้โหสุดจริงๆนะสุดแมปจริงๆนะเอาแท็กไปก่อนครับหนึ่งดอกครับ แล้วเพื่อนซ้ำเข้าไปครับผมเข้าข้างแล้ว มันติดน้ำนะโอ้โหยิงไม่ได้นะติดน้ำนะเนี่ยเนี่ยมันจมน้ำอยู่นะผมต้องขึ้นมานะมันยิงไม่ได้นะครับเอาขึ้นมาแล้วโดนเบียด <laughs> โดนเบียด เรียบร้อยโอ้โห สุดแมปจริงๆคนนี้ ก็ให้เพื่อนเก็บไปครับเรียบร้อยครับ ในเกมนี้ก็ได้เอทแทงเกอร์มานะครับ เอ็ม แตกไปเรียบร้อยนะครับได้เหรียญ Blue Mist True นะครับได้ Top Gun นะครับลาดเข้ามาหกคันนะแล้วก็เหรียญลาดตระเวนด้วยนะครับเพราะว่าชี้เป้าไปค่อนข้างเยอะนะครับได้เงินมา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะฮะแล้วก็ค่าประสบการณ์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ อันนี้ผมใช้เป็นโบนัสนะคูณห้านะครับก็ชี้เป้าไปเยอะนะเกมนี้ชี้เป้าไปเยอะพอสมควรเลยนะครับพอเล่นในป่านะยิงไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เท่านั้นนะครับแต่ว่าได้มาหกคิวนะแล้วก็ได้ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ยิงไป ยี่สิบเจ็ด นัดเข้าเป้า สิบเก้า นะเจาะเกราะ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ damage รวม หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับชี้เป้าไป สามพันสองร้อยหกสิบ นะครับได้ตรงชี้เป้าด้วยนะแล้วก็ได้ตรงอ่า Top Gun ด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้เจอกับ tier เก้าก็ยิงยากหน่อยนะครับก็ยังดีที่ได้ชี้เป้ามานะเป็นบัญชีพรีเมียมมาหักค่าซ่อม เก้าพันแปดร้อย อันนี้คือผมผมโดนยิงตายเลยนะก็หักไป เก้าพันแปดร้อย ก็ไม่ไม่ได้เยอะแต่ว่าค่ากระสุนก็เยอะหน่อยเพราะว่าใช้ลูกทองนะ หกหมื่นเก้าพัน นะอันนี้ค่ากระสุนหักไป หกหมื่นเก้าพัน แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก สองหมื่น เป็น อาหาร buff นะครับก็ติดลบไป สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับก็โอเคครับในระดับ tier แปดแล้วก็ติดลบไปแค่นี้แต่ก็โอเคอยู่นะครับก็ใช้ได้อยู่นะเป็นรถที่คล่องตัวมากมากเลยนะครับเจ๋งดีแล้วปืนก็แรงด้วยแต่ว่าต้องเล็งนะครับไม่สามารถที่จะ snap ยิงได้ ซึ่งถ้า snap ยิงมันก็มัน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 ยากอะเป้ามันใหญ่นะพยายามให้เป้ามันเล็กๆอะแล้วก็ได้ damage ค่อนข้างดีด้วย ดี พี เอ็ม ดีด้วยนะครับคล่องตัวดีพรางตัวดีนะแล้วก็ระยะการมองดีเล่นสนุกดีเหมือนกันนะผมก็เดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยจนกว่าจะถึง tier สิบนะวันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับ WZ หนึ่งสามสอง นะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ